สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับมานะคะ สู่รายการ Talk About ดวงดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ธีร์เช่นเคยนะคะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนลงกันไหม
ได้
ปกติเราก็ดูแบบโหราศาสตร์กัน
ค่ะ
นะตัวเลขปวดหัว
อ่า
นะหลายๆคนเรียกร้องมาแบบว่าเอาแบบว่าสบายๆอาจารย์อะไรเงี้ย
ได้ได้
ไม่ต้องไปซีเรียสเลยงั้นเราสำหรับเดือนกุมภา
อืม
เราดูกันทุกราศีเลย
สุดท้าย
ราศีมีน โอเคสำหรับชาวราศีมีนวันนี้เราก็ได้แขกผู้มีเกียรตินะครับ <laughs> แขกรับเชิญของเรานะวันนี้เราก็ได้พี่วง นะครับมาจับเป็นตัวแทนของชาวราศีมีน
ค่ะ
พี่วงบอกว่ามั่นใจมากเลยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจครับมั่นใจ100%
ราศีมีนดวงดีนี่ใช่ไหม
นะ เดี๋ยวกิ๊บเป็น background
เป็นผู้ติดให้นะคะ มาเลย
โอเค
นี่พี่วงครับนะเป็นตัวแทนของชาวราศีมีน
ค่ะ
จับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีน พี่วงไปแล้ว
อ่ะไปแล้ว
แอบมาจับแล้วไปเลยเป็นตัวแทนของชาวราศีมีนไป
ค่ะ ค่ะ
ในคลิปนี้เนาะนะในช่วงกุมภาเรามาดูกัน
ค่ะ อืมเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงเห็นไหม ไพ่ใบแรกเนี่ยพระแม่อุมาขี่เสือเลย
ขี่หลังเสือเลยเหรอคะ
ขี่หลังเสือเลยเป็นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อยเนาะ ค่ะ เหนื่อยจากอะไรบ้างคะอาจารย์ธี
ไม่ความคิดอย่าคิดแบบว่ายังคิดอยู่
อ๋อ อืม
เรื่องเดิมๆยังคิดอยู่เรื่องเดิมที่จะทำอะไรมันได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ไอ้ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าช่วงนี้ถ้าผู้ชายมาจับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเกรงใจภรรยา
อืม
ชาวบ้านเขาเรียกกลัวเมีย
ค่ะ
<laughs> นะเขาเรียกว่าถ้าพูดเพราะๆหน่อยเกรงใจภรรยา
อ่า
แกนั่งหัวเราะอยู่ข้างหลังด้วยนะ
ค่ะ
ตอนนี้นะก็ ถือว่าดีนะถือว่าดีเขาเรียกว่าตามเป็นเช้าทั้งหลังอะไรนะ
อืม ช้างเท้าหลัง
พูดสอดกัน
ช้างเท้าหลัง
เป็น backup ที่ดีเป็น
อืม
backup ที่ดีของภรรยานะการลงทุน
ค่ะ
นี่มีโชค
ค่ะ
มีโชคจากงาน
ค่ะ
มีโชคจากที่อยู่อาศัยโอ้นี่หวยออกได้เนี่ย
อ๋อ
ดังนั้นชาวราศีมีนนะไม่ใช่พี่วงเดียวนะ
อ๋อ ค่ะ
ชาวราศีมีนนะมีโชคนะ
ค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย
โอ้โหนี่ประทานพรเนี่ยไม่รู้กี่มือเนี่ย
โห
โอ้ ตามเลขรถเลขบ้านให้ดีเถอะวันนี้นะ เอาเดี๋ยวค่อยดู
อ่า
ที่จะแม่นกันไหมเดี๋ยวพี่วงจะมาคลิปเดือนหน้าจะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ เลขอะไรเนี่ยเลขห้าเหรอ
เลข10ดูยังไงเลข5
อ๋อเลขเอ้ยเลข10 อ่า
เราเฮฮากันเป็นออฟฟิศนี้แล้ว
<laughs> มา มีอะไรอีกที่ภาพรวม
ดูเมื่อกี้เราบอกว่าเนี่ยเป็นไง
ค่ะ
เรื่องการเงินเขาเนี่ยจะเข้ามานะ
ค่ะ
เข้ามาดีเข้ามาดีถือว่าโชคดี
ค่ะ ค่ะ
นะถึงราหูจะมาจับตรงนี้ก็เถอะนะชาวราศีมีนเนี่ย
อืม อืม
แล้วในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย เสีย
ค่ะ
เป็นจักรพังคะมันไม่เสียมันเสียแต่มันไม่เสียเป็นนิดดาวพฤหัสเป็นนิดก็ถือว่าเสียเลยนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตรงนี้เป็นจักรพังคะคือก็ดาวธาตุดินอยู่ในราศีธาตุดิน
ค่ะ
ไม่เสีย
อืม
เจ้าไป
อืม
นะถือว่าดีมาก แล้วเดี๋ยวดาวเขามันเป็นลาภะเป็นลาภในช่วงนี้แหละชาวราศีมีนเนี่ย
ค่ะ
รอมานานแล้ว
ค่ะ
ลืมตาอ้าปากทีดีขึ้นมา
อื
แต่ก็ในช่วงเดียว
ม เอาละ
<laughs> ในช่วงหนึ่ง
ค่ะ
นะ อ่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยเขาก็มีโชคแล้วในช่วงเดือนกุมภาเดี๋ยวเรามาดูเขาด้วยมันไม่ได้หมายความว่าโชคจากสิ่งดวงอย่างเดียวมันหมายถึงโชคการงานก็ได้
อืม เสียง ค่ะ ค่ะ
หมายถึงโชคหลายๆทางโชคจากการเดินทางวิวไว้ว่าอะไรกงล้อ
อืม ค่ะ
ฟอร์จูนว่าโชคดีจากการเดินทางก็ได้มันแปลได้หลายอย่าง
ค่ะ อ่า
นะอันนี้เราใช้ไพ่พิฆเนศ
ค่ะ
ประทานพรไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช้าอยู่ใหญ่ชาวราศีมีน ไปไหว้พระพิฆเนศกัน
ค่ะ
<laughs> พอเราใช้ไพ่พระพิฆเนศเราก็ต้องอิงท่านนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศกัน
ค่ะ
<laughs> นะอันนี้จะดี
ค่ะ
นะต้องปิดกี่มือ ต้องปางนี้ด้วยนะ
ต้องปางนี้โดยเฉพาะ
ต้องปางนี้ด้วย
กี่มืออะหลายมือเลยเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะเลยเป็น 10เลย นะถือว่าโชคดีแล้วล่ะนะ
อืม
ทีนี้ ไอ้เจ็ดไม้ในตำแหน่งการเดินทางเพื่อนฝูงสังคม
ค่ะ
นะก็บอกงานที่ต้องแข่งขันดิ
อืม
แสดงว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะได้อะไรมาไอ้โชคอะได้
ค่ะ
การเงินการทำงานมันก็ได้แต่มันเจอกับการแข่งขันด้วย
อื
ไพ่อยู่นี่เห็นไหม
ม
ถือธนูง้างหญิงนะ เพราะฉะนั้นต้องแข่งขันเหมือนการแข่งขันธนูต้องวิ่งต้องพุ่งต้องลุย
อืม อืม
ต้องสู้เหมือนนักกีฬา
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็จะสุขสำเร็จเห็นไหม
ค่ะ
ครอบครัวเดินทาง
ค่ะ
เห็นสาเดินทาง คนเก่าจะไปคนใหม่จะมาญาติพี่น้องจะมาหามาปะมาพบกัน
อืม อืม
นะชาวราศีมีนเท่านั้นก็จะมีญาติมาหา
ค่ะ ค่ะ
หรือคนเก่าๆคนไกลๆที่เคยห่างกันไปหรือเราจะ
อืม
อีกเกณฑ์ก็ ไปเที่ยวบ้านญาติก็ได้นะหมดโควิด
อ๋อ อ๋ออืมอืม
ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเดินทางไกล นะ
ค่ะ โอเค
ก็ไปได้ถือว่าดี
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องรักใคร่หรือมีคนร่วมมือเห็นไหม
อืม
อันนี้เรียกอะไรองค์พระกฤษณะอันนี้องค์พระพิฆเนศ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
นี่ซ้อนกันไปเลย
อืมไปด้วยกัน
รักใคร่กลมเกลียวเดินทางหมายถึงว่าครอบครัว ของชาวราศีมีนน่ะ
ค่ะ
ก็ดีถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะ
อืม
บ้านก็ให้คุณ
ค่ะ
นะถือว่าดีมากเลย
อืม
การเริ่มต้นใหม่โอ้นี่ไม่ธรรมดานะเราแขกรับเชิญเราไม่ธรรมดาจับไพ่แบบ
อันนี้คือเริ่มต้นใหม่ <laughs>
อุ้ย
ค่ะ
นะ น่ารัก
เป็นยังไงการเริ่มต้นใหม่นี่คือ
การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
ยังไง ค่ะ
การตั้งจิตการอธิษฐานไพ่ใบนี้มันกัดเมจิกเชียนคืออะไร นักมายากลปะ
ค่ะ
แปลว่าการอธิษฐานถ้าทางไพ่ยิปซีหมายความว่าการเริ่มต้นใหม่ถ้ามองกันแบบไม่ต้องอิงเรื่องไสยศาสตร์เรื่องจิตวิญญาณการเริ่มต้นใหม่ของเขา
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อยู่ในตำแหน่งปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ๆด้วย
อืม อืม
การเริ่มต้นใหม่กิจการใหม่ๆสิ่งที่เขาจะทำใหม่ๆย่อมจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะ
อืม
เขาบอกไอ้ที่ไม่ถนัดเนี่ยจะประสบความสำเร็จในไพ่ใบนี้
อ๋อ
จบวิศวะนะขายข้าวรวยไพ่ใบนี้มันเป็นไง
ค่ะ อ๋อเหรอ
นะมีความสามารถรอบด้านแล้วไพ่ใบนี้คือการเจรจาด้วยการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารต่างๆการเริ่มต้นใหม่ๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จะดีตำแหน่งนี้หมายถึงลูกด้วยนะ
อืมบุตรบริวารเป็นยังไงบ้าง
ชาวมีนเนี่ยบุตรบริวารการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะทำ
ค่ะ
ถือว่าดี นะถ้าเป็นหนุ่มๆหรือเป็นสาวๆนี่ ท้องได้นะ
<laughs>
<laughs> นะสำหรับหนุ่มๆสาวๆเนี่ยชาวราศีมีน
อ่า อาจจะเลย
หรือลูกของเขาก็ได้นะ
ฮะเหรอ
เป็นไปได้ก็ต้องระวังด้วยนะเป็นการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆมันผุดขึ้นมาไง
ค่ะ อื ม ค่ะ
เนี่ย
ลูกดีไหมคะ
ดีสิครับนี่นะถือเนี่ยดูท่า นี่พระพิฆเนศลังลายหมดเป็นลูกแก้วเลย
อืม ค่ะ
สิ่งดีๆจะมาบังเกิดนะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวศัตรู
อืม
ได้ไพ่ไฮโลแฟนคือพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ศัตรูไม่มีเลย ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดเลยชาวมีน
อ๋อดีจังเลยค่ะ
ถือว่าดีมากนะก็เรียกว่าได้บุญเก่ามาหนุนแต่ถ้าไม่บุญเก่าหนุนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ว่าพระว่าเจ้านี่เลย
อ๋อเหรอ
เอากับพระเป็นศัตรูทำไง
ค่ะ
ไปเดินเดินเดินอยู่เห็นพระไม่สำรวมเนี่ยอาจจะ
อืมอืมอืม
เดือดร้อนได้อาจจะมีปัญหาได้นะอาจจะเสียหายตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คู่เป็นไงความรักไปได้ดี
คู่เป็นไงบ้าง ค่ะ
สามไม้คือเริ่มร่วมมือแล้ว
มองไปข้างหน้า
จากที่คมๆหน่อยเริ่มฟังว่า
ค่ะ ค่ะ
พากันไปฟังกันบ้างอะไรเงี้ยไปในทางที่ดีแล้วเริ่มฟังกันเริ่มเข้าทางอันนี้ต่างคนต่างยออันนี้หนักอันนี้ก็เบาอันนี้เบาอันนี้ก็หนักพอกัน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็เลยให้คลาย
อืม
ถือว่าดีนะ
ค่ะ
ถือว่าดีนะเนี่ยโหชาวราศีมีนช่วงนี้ขาขึ้นที่ทางโหราศาสตร์ก็ดีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดีหมดเลยนะ
ใช่เพราะรู้สึกว่า
เนี่ยคู่เขาดี
ราศีมีน
คู่ราศีมีนคือชาวราศีกัน
อืม
นะ ดาวพุธเนี่ยที่อยู่ในราศีกันเนี่ยตอนนี้เดินเป็นองศานี่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่มันเดินเดินหน้าถอยหลังนิดนึง
อืม
มันก็เลยส่งผลไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็ดีในการติดต่อการเจรจาเป็นลาภ
ค่ะ
เป็นโชคเป็นลาภ นะดีมาก แล้วแฟนก็ร่วมมือดีถือว่าดีนะมองการไกลกันละ
อืม ค่ะ
นะสุขภาพ
เป็นยังไงบ้างดู
นะ 10มา10ดาบ
น่าเป็นห่วง
สุขภาพเนี่ยไม่ค่อยดี
ค่ะ
ต้องระวัง
ค่ะ
นะอย่าไป คือกินอะไรที่มันแบบว่าสำแดงไอ้ไพ่นี้คือการกินอะไรที่มันผิดสำแดงเลย
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกินข้าวกินอาหารกินอะไรเงี้ยอย่าไปตามใจปากหรือไปเที่ยวกับเพื่อนไปทานสังสรรค์กับเพื่อนท้องเสียกลับมาก็เป็นปัญหาแล้วเป็นหนักนะไอ้ไพ่เนี้ย
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
เป็นปัญหาช้าเลยนะ
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่าธาตุกำเริบธาตุเก่ากำเริบ นะ
ค่ะก็ต้องระวัง
มรณะนี่เห็นไหมมีมายืนคู่กันเลย
อืม
เจ้ากรรมนายเวรยืนคู่เลย
<chuckles>
จอรออยู่
ก็ต้องระวังเรื่องอาหารการกิน
แต่เกรงใจพระพิฆเนศอยู่
โอเค
ยังไม่กล้าเข้าใกล้ นะเพราะฉะนั้นสุขภาพก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ อืม อืม
นะเรื่องเจ็บตามตัวตามกระดูกนะระวังด้วย
ค่ะ ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนแหละใช่ไหมคะ
อ่ะอันนี้แหละพวกแบบ
คือ
พวกอะไรก็เรียกนะต่อมลูกหมาก
อ๋อ
ตรงนี้อาจจะฉี่ขัดหรืออะไรพวกนี้ต้องระวังด้วยนะ
อืมเรื่องระบบสืบพันธุ์
ช่วงนี้อาจจะมันหนาวเนาะ
ค่ะ
บางทีเราก็อาจจะแบบว่า มันไม่เต็ม
ไม่ออกเหรอ
ฉี่ <laughs> นะชาวมีนนะระวังนิดนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่เรื่องมงคลเรื่องที่ดีๆนะอย่างชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดีแล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่แค่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า
อืม
คิดถึงเก่าๆเยอะ
อืม
อารมณ์มันแบบมันพาไปคิดถึงเรื่องเก่าๆชาวมีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะแบบประมาณ คิดเรื่องเก่าๆฝังใจอะไรที่มันเก่าๆมากมายมันตีกลับมา
อืม อืมอืม
แต่บางทีมันเหมือนถึงความฝันนะ
ค่ะ
ความฝันเขาบอกว่าเทวดามาบอกในความฝันช่วงนี้เขาอาจจะฝันแม่น
อ๋อ
ก็ลองดูว่าช่วงนี้ฝันเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อาจจะได้
ได้โชคได้ลาภเหรอ
อะไรเด็ดๆมานะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะงวดที่แล้วนี่ก็หลายคนนะมีนเนี่ยถูกกันเยอะเลยนะ
อืม โห
นะใช้ได้เลย
อ่ะมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะค่ะ
นะ การงาน นี่โห King of Lord ก็คือ King of Wands ก็คือไพ่แบบนี้คือว่าเขาจะงานพัฒนางานที่1งานที่2งานที่3เป็นงานที่ได้หลายตัวมันจะพัฒนาไปแต่บางตัวมันจะไม่พัฒนานะ
อืม ค่ะ
ถ้าไพ่ใบนี้มันอาจจะพัฒนาบางตัว
ค่ะ
นะก็ถือว่าดี นะเป็นคนมีคนช่วยเหลือ
อืม
อันนี้ทำคนเดียวไม่ได้มีน
ค่ะ อืม
ต้องหาบัดดี้ต้องหาเลขาต้องหาคนช่วยเพราะว่าอย่างนี้คือช่วยเหลือเราไปได้ดี
ค่ะ อืม
นะโชคลาภเห็นไหมคนต่างเพศล่ะ
ค่ะ
แฟนได้ไหมนี่ภาพ
ก็ได้นะ
อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นคู่ขององค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
คนต่างเพศก็ได้คู่ครองก็ได้นะให้คู่ครองซื้อ
อืม หยิบให้อืม
หยิบให้หรืออะไรก็ว่ากันไป
โอเค
ตามกันมา
ค่ะ
ดีนะ
อืม
สิ่งที่ไม่ค่อยดีสิ่งที่จะเกิดแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยก็อาจจะเสียเงินจากหลายๆทางหรือปัญหาเดิมๆปัญหาเดิมๆแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่ยังหาได้หลายทางไพ่นี้คือหาเงินเก่ง
ค่ะ
เสียไปบ้างได้บ้างเสียบ้างเอา
อืม
ถือว่าโอเคชาวมีนี่ก็เป็นอีกราศีหนึ่งเลยที่ค่อนข้างจะค่อนข้าง
ดี ดีมาก
ตีคู่ราศีนะราศีพิจิกนะจำไม่ผิด
มีหลายราศีพิจิกก็ดี
หลายราศีนะ
ธนู ธนูกุมนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะมังกรก็ใช้ได้ เนาะ
อันนี้เราก็ดูครบละ 12ราศี
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องความกังวลเท่าที่กิฟดูเนี่ยจะกังวลคล้ายๆกันก็คือเรื่องงาน
นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ที่มันอาจจะยังไม่ค่อยคล่องตัวช่วงนี้ก็สถานการณ์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มันเกี่ยวกับดวงเมืองด้วย
อืม
ดวงประเทศไทยด้วยดวงโลกด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอดใจหน่อย
ค่ะ
นะเดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวหลังกุมภามีนาทุกๆอย่างก็จะซาลง
อื
นะ
ม
ซาลงไปในทางที่บวกที่ดีแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทุกราศีนะครับที่ดูเราในวันนี้
ค่ะ
ถือว่า โชคดีกันทุกท่าน
โชคดี ที่ได้รู้ก่อนแล้วก็จะได้เตรียมตัวยังไงแล้วก็หาวิธีแก้ไขได้ถูกทางใช่ไหมคะอาจารย์
น้องกิ๊ฟก็อธิษฐานเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ให้ทุกคนได้ดี
ใช่ค่ะ
นะ
ส่วนใครอยากจะดูดวงหรือว่าเจาะลึกที่แบบละเอียดกว่านี้ก็ติดต่ออาจารย์ได้นะคะ
หรือว่าไม่สะดวก
ค่ะ
เราก็ยินดีตอบ
อืม
เม้นมา
ใช่
มีปัญหาติดขัดตรงไหนแม่นไม่แม่นติชมกันได้นะ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจก่อนอันนี้คือภาพรวมของดวงชะตา
ใช่
มันไม่ใช่ดวงบุคคล
ใช่ ใช่เพราะว่า
เราดูแบบ
มันต้องมีอีกหลายอย่างที่จะต้องเป็นองค์ประกอบเนาะค่ะ
มันภาพกว่าใช่มี ใช่วันเดือนปีเกิดนะราศีแต่ละราศีนะ
ค่ะ อืม
ก็ขอให้โชคดี
ค่ะ
สวัสดีมีชัยในวันนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะดวงทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆราศีก็ เราก็ได้อธิบายไปแล้วเรียบร้อยนะคะคลิปหน้าเราจะมีการดูดวงหรือว่าดูไพ่ยิปซีอะไรอีกใช่
ดูแบบไหนดี เราก็ดูก่อนว่า
ใครอยากได้อะไรบ้าง
ใช่เม้นมาเม้นมา
ก็คอมเมนต์มาได้เลย
อยากจะดูแบบโหราศาสตร์
ค่ะ
อยากจะดูโหงวเฮ้ง
อืม
อยากจะดูฮวงจุ้ย
ค่ะ
หรืออยากจะไปเที่ยวกับน้องกิฟต์
ค่ะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
<laughs> รายการท่องเที่ยวมี
แต่ก่อนที่จะคอมเมนต์ขอกดไลค์กับ Subscribe ให้เราก่อนนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ
ใช่ นะ เพราะคลิปเรายาวนะวันนี้เราทำคลิปแบบยาวสุดแล้ว
ใช่ ใช่เพราะอยากให้ทุกคนได้แบบละเอียดสุดๆที่เราจะทำได้ในคลิปนี้นะคะก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับรายการ Talk About ดวงดีแล้วก็อาจารย์ธีร์นะคะ
ใช่วันนี้นะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย